สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
นี่ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนอื่นต้องมาคุยกันก่อนพี่โสพลว่า
ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
สบายดี สบายดีไหมพี่
ก็สบายยังสบายดีอยู่ ช่วงนี้ก็นะ อยู่ที่บ้านงานก็เยอะเหมือนเดิม งานเยอะขึ้นกว่าเดิม ก็นี่คือเรื่องดีส่วนใหญ่ก็เป็นงานของ Busy Rabbit นั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้มีแต่พวกแบบบริการ Delivery หรือว่าอะไรเงี้ยที่กำลังแบบบูมบูมกันเนาะ มีการแข่งขันค่อนข้างสูง เห็นหลายๆเจ้าเข้ามาเริ่มทำบ้างอะไรเงี้ยครับผม อย่างเช่นFood Story ก็เห็นมาทำ Delivery ของตัวเองอะไรอย่างงี้ เห็นหลายเจ้าอะที่แบบแย่งชิงพื้นที่กัน แต่ที่ผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีเลยอย่างเงี้ยนะ คือ Local ครับ รู้จักปะ
อ๋อ local อะไรสักอย่างใช่ไหม
Local C A L L อ่ะมันมี L สองตัวใช่ไหม Local เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนคล้ายๆไอเดียว่าซื้ออาหารในชุมชนอ่ะ
อ๋อ local
ตอนนั้นเขาทำอะไรนะ ย่านประตูผีว่าสักอย่างนี่แหละ แล้วก็จะสั่งกี่ร้านก็ได้อะไรเงี้ยครับ ยอดขั้นต่ำ300 บาท แล้วก็ให้พี่วินอ่ะในพื้นที่ครับไปส่งให้ประมาณนี้ ซึ่งก็แบบไอเดียมันก็ดี แล้วก็มันเหมือนคล้ายๆกับไปซื้อของที่ร้านที่เราอยากกินอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็หลายๆร้านรวมๆกันด้วยอะไรเงี้ยครับไม่ต้องจำกัดแค่ร้านเดียว เพราะอย่างของ Grab หรือว่าของ Panda หรือว่าอะไรเงี้ยมันต้องสั่งทีละร้านถูกปะแต่เนี่ยคือแบบสั่งได้หลายๆร้านเลย แล้วก็เอาไปส่งทีเดียวอะไรเงี้ย แต่ก็ใช้เวลานานหน่อย แต่ก็ได้กินร้านอาหารที่เราอยากจะทานอะไรประมาณนี้ครับ
คือคอนเซปต์มันก็คือช่วยเหลือร้านอาหารในชุมชนแหละเนาะ
ใช่ คอนเซปต์คือช่วยเหลือร้านอาหารในชุมชน ซึ่งผมว่ามันดี มัน work แล้วก็น่าสนับสนุน
ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจรวมทั้ง Busy Rabbit นี่เราต้องขอบคุณ Busy Rabbit มากบอกก่อนคือพี่โสพลอาจจะไม่ได้มาพูดเองวันนี้น้องหมีในฐานะผู้จัดรายการพูดให้กันละกันคือเราไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะช่วงนี้อินก็ไปโพสต์ว่าคนที่ลำบากในช่วงนี้ที่ต้องการเจลล้างมือคือคนที่เพื่อนผู้พิการทางสายตาเนาะแต่ล่าสุดก็เห็นว่า Busy Rabbit ได้ทำการช่วยเหลือตรงนี้
มีลูกค้าคนหนึ่งเขาเป็นโรงงานผลิตเจลเนี่ยแอลกอฮอล์นะครับผมแล้วก็เป็นลูกค้าเก่าแก่แหละแล้วก็ทีนี้เขาก็ทักมาบอกว่าเนี่ยพอดีเขามีเจลแอลกอฮอล์เนี่ยแล้วก็อยากจะแจกให้คนอื่นแต่ว่าไม่อยากจะให้แบบคนอื่นอ่ะเอาไปขายต่อเหมือนคล้ายแบบเขามีจำนวนเยอะไงแล้วเขาแจกทีเขาแจกเป็นลังๆอะไรเงี้ยครับเขาอยากจะให้เป็นลังเขาก็เลยแบบเนี่ยให้เราช่วย distribute ให้ได้ไหมอะไรเงี้ยคนไหนที่ต้องการเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากเอาไปให้หน่อย นั่นแหละครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณมากเลยแต่ว่าวันนี้ที่เล่ามาทั้งหมดเรื่องราวดีๆนะคะเรื่องราวการแข่งขันทางธุรกิจเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะคุยวันนี้วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอะไรกันคะพี่โสพล
ที่จริงวันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือเล่มนึงที่เพิ่งอ่านจบไปชื่อว่า The Emotional Man ของคุณณัฐวุฒิเผ่าทวีชื่อนี้อาจจะคุ้นๆเนาะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่หนังสือเล่มแรกที่เขาเขียนให้กับ Salmon
ค่ะ
เขาเขียนเรื่อง The Happiness Manual พฤติกรรมความสุขแล้วก็ A Guide to Behaving Better ทุกพฤติกรรมมีความเสี่ยงโปรดอย่าลำเอียงก่อนตัดสินใจอันนี้คือแบบชื่อหนังสือที่แบบดีมากนะรู้สึกเหมือนแบบฟังเพลงกาซาโนวาอยู่
อันนี้เราในฐานะที่แบบน้องหมีชอบที่จะต้องรีวิวนักเขียนเนาะก็ต้องบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นบุคคลที่มาเขียนขำๆคือแบบว่าแบบห่รืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขียนจริงจังเพราะว่างานเขาเนี่ยมักจะเอามาจากบทความวิจัยเนาะพวกเรื่องวิจัยทั้งหลายมาย่อให้เราอ่านกัน
ใช ใช่ครับ คืออย่างนี้เราถ้าสมมติไปอ่านประวัติเกี่ยวกับผู้เขียนข้างหลังหนังสือเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โหไม่ใช่เล่นๆแบบ มาเต็มมากคือแบบคุณณัฐวุฒิจบปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์การบริหารจาก Brunel University London ประเทศอังกฤษต่อปริญญาโทและปริญญาเอกในสาขาเศรษฐศาสตร์ที่ University of Warwick ด้วยตอนนั้นเป็นนักวิจัยที่
อ่า
University of London ก่อนรับตำแหน่งอาจารย์ที่ University of York คือแบบอ่านแล้วก็แบบโอ้โห คือแบบน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยแล้วก็ไปอ่านหนังสือของเขาแต่ข้อดีคือว่าหนังสือของเขาอะครับอ่านและย่อยง่ายมากมันเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเนาะที่อ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกอ่านง่ายแล้วก็ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอย่างเรื่องหนังสือเรื่อง Emotional Man เนี่ยก็คือในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะพยายามนำเสนอมุมมองที่ว่ามนุษย์เราอะไม่ได้ตัดสินใจด้วยเหตุผลไปทั้งหมดแต่จะตัดสินใจด้วยอารมณ์ซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมในชีวิตประจำวันน้องหมีเชื่อแบบนั้นไหม
คืออันนี้มันอาจจะเป็นเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมที่บอกมาหลายอันเนาะเหมือนมนุษย์อะเรามักจะคิดว่าตัวเรามีเหตุผลใช่ไหมในการซื้อของเอาเข้าจริงแต่อันนี้คือได้ยินมาเยอะมากน้องหมีส่วนตัวก็คิดว่าตัวเองตัดสินใจด้วยการใช้อารมณ์มากกว่าเช่นกัน
ใช่ อ่ะเขาเปิดเรื่องหนังสือว่าสมมุติว่าสุนัขที่ผมเลี้ยงอยู่ถูกรถชนตาย
อืม
แล้วเขาก็ถามว่าผมและภรรยาเสียใจมากเพราะเราต่างก็รักสุนัขตัวนี้เลี้ยงดูมันมาอย่างดีแต่เราก็เคยได้ยินว่าเนื้อสุนัขนั้นอร่อยมาก
ฮะ
ด้วยความสงสัยเราเลยตัดสินใจเอาเนื้อของสุนัขที่เสียชีวิตมาทำกับข้าวกินสรุปก็คือเนื้อของมันอร่อยจริงๆและการรับประทานเนื้อสุนัขที่เรารักมากก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันยังอยู่ใกล้ชิดกับเราเนี่ยครับเขาเปิดเรื่องมาแบบนี้แล้วเขาก็ถามว่าคุณว่าสิ่งที่ผมและภรรยาทำเป็นเรื่องที่ผิดไหมและถ้าผิดผิดเพราะอะไรแล้วคนในห้องเรียนของเขาครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าผิดสิผิดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับผมแต่พอทุกคนบอกว่าผิดเนี่ยแล้วเขาถามว่าเหตุผลที่ผิดอ่ะเพราะอะไรคนกลับตอบไม่ได้ว่าเหตุผลที่ผิดเพราะอะไรแต่เรารู้สึกว่ามันผิดเนี่ยครับผมเพราะฉะนั้นพอยของเขาก็คือว่าเราอ่ะตัดสินหลายๆอย่างในชีวิตด้วยความรู้สึกแบบนี้แต่บางทีก็พยายามจะหาเหตุผลมารองรับว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเหตุผลมันคืออะไรทั้งๆที่แบบอาจจะเป็นเหตุผลข้างๆคูๆที่เราเคยได้ยินมาหรือว่าเราเคยเชื่อมาและอาจจะไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัดสินว่ามันผิดจริงๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็อันนี้คือบทหนึ่งเนาะที่เขาเรียกว่าการตัดสินความผิดชอบชั่วดีของคนอื่นนี่คือบทที่4ซึ่งในหนังสือเล่มนี้มันก็จะแบ่งออกเป็นบทเป็นบทไปแล้วก็มีบทหนึ่งที่ผมชอบมากคือเรื่องของความเสียใจและความเสียดายหรือว่า
อืม
regret นะครับที่คนเราชอบพูดกันเนาะว่า รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ทำตอนแก่ตัวมาแล้วอะไรเงี้ยเคยได้ยินงานวิจัยพวกนี้ปะ
เคยแล้วมันทำให้นี่ต้องถามพี่โสพลเอาเป็นเรื่องส่วนตัวเราสองคนก่อนพี่เคยเสียใจหรือเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรไหมพี่แล้วมันผ่านมาแล้ว
เคยมีนะแต่เรารู้สึกว่ามันผ่านมาแล้วอะคือรู้สึกว่าเสียดายที่ไม่ได้ทำแต่ว่าถ้ามามัวแต่เสียดายก็ไม่ได้ทำอันที่มีอยู่ตอนเนี้ยอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวส่วนน้องหมีอะ
อืม ต้องมีนะคือรู้สึกว่าเสียดายทำไมไม่ซื้อหุ้น <laughs> อะไรเงี้ยจริงๆมี
<laughs>
ไม่งั้นป่านนี้เป็นแบบอายุน้อยร้อยล้านมีจริงๆพี่แต่ว่าณวันนั้นข้อมูลที่ชุดที่เราตัดสินใจอ่ะมันก็คือชุดที่เรามีแล้วมันดีที่สุดแล้วไง
โอเค
เพราะมันไม่มีใครรู้ใช่ปะว่าหุ้นจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
งั้นก็แสดงว่าน้องหมีก็ตัดสินใจด้วยเหตุผลที่มีณตอนนั้นว่ามันควรจะเป็นยังไงถูกปะ
หรืออารมณ์ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
โอเคอะ มาพูดถึงเรื่อง regret ต่อเนาะก็เขาก็เลยสมมติเหตุการณ์ขึ้นมาอันนึงว่าถ้าสมมุติว่าคุณต้องรีบบึ่งไปสนามบินเพื่อขึ้นเที่ยวบินรอบ สามทุ่มครึ่ง เนาะเป็นรอบสุดท้ายของวันถ้าไปไม่ทันเนี่ยคุณจะต้องติดอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ไปงานโชว์ของลูกสาวของตัวเองที่สัญญาไว้แล้วว่าจะไปอ่ะพรุ่งนี้ไม่ได้ด้วยความโชคร้ายเนาะการจราจรติดขัดทำให้คุณไปถึงสนามบินตอนประมาณ สามทุ่มห้าสิบห้า นี่เลทไป25นาทีนะแล้ววิ่งไปถึงประตูทางขึ้นตอนประมาณ
อืม
สี่ทุ่มกับ2นาทีพอมาถึงประตูปุ๊บคุณพบหนึ่งในเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็คือ1เครื่องบินออกไปแล้วตั้งแต่ สามทุ่มครึ่ง โอเคออกตรงตามเวลาถูกเนาะและเหตุการณ์หนึ่งก็คือเครื่องบินเพิ่งออกไปตอน
อืม
สี่ทุ่ม ก็คือคุณพลาดไปแค่2นาทีแค่นั้นเขาก็เลยถามว่าคุณเสียใจกับเหตุการณ์อันไหนมากกว่ากันเพราะว่าทั้ง2เหตุการณ์เนี้ยคุณก็ไม่ได้ไปเหมือนกันถูกปะก็คือสรุปก็คือคุณไม่ได้ไปแต่ว่าคุณรู้สึกเสียดายกับเหตุการณ์อันไหนมากกว่ากันน้องหมีก็ต้องตอบอันที่2ถูกปะ
อืม <chuckles> แล้วคิดว่าคนประมาณร้อยละร้อยก็ต้องตอบอันที่สอง
ใช่ไหมเพราะความรู้สึกเสียใจและเสียดายของคนเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาเรียกว่าเราจะคิดถึงเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นแต่สามารถเกิดขึ้นน่ะมากน้อยขนาดไหนก็เหมือนคล้ายๆกับแบบเราเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไปอีกแบบนึงแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยครับพลาดไปนิดเดียว
<chuckles> คือ อืม
คนก็จะชอบเอาสองเหตุการณ์เนี้ยมาเปรียบเทียบกันเขาก็เลยพูดต่อไปว่าเนี่ยไปอ่านงานวิจัยนู่นนั่นนี่หลายๆอย่างเนาะสุดท้ายเขาก็สรุปมาว่าสิ่งที่คนเรามักเสียดายตอนแก่ตัวลงก็จะเสียดายที่ไม่กล้าพอที่จะใช้ชีวิตเป็นของตัวเองนี่คืออันดับหนึ่งต้องใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นคาดหวังให้ตัวฉันเป็น2ก็คือเสียดายที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับชีวิตการทำงาน3ก็คือเสียดายที่ไม่ค่อยกล้าพูดถึงความรู้สึกของตัวเอง4คือเสียดายที่ขาดการติดต่อกับเพื่อน5คือเสียดายที่ไม่ทำให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ไม่มีข้อไหนเลยที่บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ทำงานหนักกว่านี้เสียดายที่ไม่ได้แบบทุกข์มากกว่านี้อะไรเงี้ยที่ไม่ได้แบบพยายามทำตัวให้ยุ่งอยู่ตลอดเวลามากกว่านี้อะไรเงี้ยครับในหลายๆข้อเนี้ยมันไม่มีข้อไหนที่บอกอย่างนั้นเลยสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า
อืม อืม
point ของข้อเนี้ยก็คือว่าผมอยากจะให้คนกลับมานั่งคิดถึงสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ณเวลานี้แล้วก็พยายาม appreciate ในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็คอยดูว่าจะมีเหตุการณ์อันไหนไหมหรือว่าสิ่งที่เราจะทำอันไหนไหมในอนาคตหรือว่าทำได้ตอนเนี้ยแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียดายหรือเสียใจในภายหลัง
อันนี้มีโน้ตอันหนึ่งนะพี่ คือมันน่าสนใจว่าการวิจัยอันเนี้ยมันวิจัยกับคือคนที่แบบอยู่ในวัยแบบว่าเกษียณหมดแล้ว
อืม
เราก็ตีความว่าเป็นตั้งแต่ยุค Baby Boomer เป็นต้นไปนะคะ
ใช่
ก็คือรุ่นพ่อแม่เราเนี่ยแหละ ประเด็นก็คือว่าอันข้อแรกอะค่ะที่บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองอยากจะเป็น แต่ไปใช้ชีวิตตามความต้องการของคนอื่นประมาณนี้เนาะ
อืม
ข้อนี้เรารู้สึกว่าถ้าเรามีการทำวิจัยในยุคเจเนอเรชันตั้งแต่น้องหมีลงมาแล้วกัน ข้อนี้ในอนาคตอีกสัก 20-30 ปีจะไม่ตอบแบบนี้ เราเชื่อว่าเพราะว่าในสมัยนั้นน่ะมันมีกรอบอะไรเยอะมากพี่โสพล
อ๋อโอเค อืม
เรารู้สึกว่าจะเปลี่ยนข้อนี้มันจะไม่มีใครมาพูดแล้วว่าเฮ้ยเราไปเหมือนกับคือสมัยนี้พ่อแม่จะไม่บังคับให้ลูกไปเรียนหมออะได้เหมือนสมัยก่อน
อืม
เรารู้สึกเช่นนั้น
เออ เราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากขึ้นก็ นั่นแหละครับเขาก็เลยไปถามต่อว่าเสียใจที่ทำกับเสียดายที่ไม่ได้ทำสิ่งไหนเจ็บปวดมากกว่ากัน
อ่ะ อืม
คนเราส่วนใหญ่อะในวัยเนี้ยจะรู้สึกแบบกลัวที่จะก้าวออกไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำเพราะว่ากลัวเจ็บคือความเจ็บมันอยู่ณเวลานี้ไงน้องหมี
อืม
พอเราทำแล้วเราเจ็บเลยมันไม่ได้แบบเจ็บแล้วก็ค่อยๆหายไปอะไรเงี้ยคือแบบเจ็บแน่นอนอะไรเงี้ยประมาณนี้ซึ่ง
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นเสียดายอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบอาการชาน้องหมีมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วจนสุดท้ายแล้วแบบ
อืม
มาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะอะไรประมาณเนี้ยนี่คือความรู้สึกของเสียดาย
อ่า
แต่ถ้าความเจ็บเนี่ยมันก็คือก็แบบทำไปแล้วเจ็บเหมือนคล้ายๆแบบอ่ะจะไปบอกรักผู้หญิงคนนึงอ่ะถ้าบอกรักผู้หญิงคนเนี้ยแบบแอบชอบอยู่อะไรเงี้ยคือมันก็มีเจ็บกับไม่เจ็บถูกปะ
อืม
ซึ่งถ้าเราไปบอกรักแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยเจ็บก็เจ็บวะแล้วได้คำตอบมาว่าเขาไม่ได้รักตอบอะไรเงี้ยนั่นก็คือการเจ็บถูกปะแต่ถ้าสมมติว่าวันนึงในอนาคต80ปีต่อไปข้างหน้าอะไรเงี้ยเรามานั่งย้อนดูว่าเรามีโอกาสที่จะบอกรักผู้หญิงคนนั้นนะแต่เราไม่ทำอ่ะเราจะรู้สึกเสียดายแล้วมันเป็นความรู้สึกเสียดายที่แบบยาวนานอ่ะมันจะอยู่ติดกับเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม
อืม
มันเหมือนคล้ายๆกับแบบการดึงพลาสเตอร์อ่ะพอแบบดึงเสร็จปุ๊บก็เจ็บเจ็บแล้วก็แบบไม่เป็นไรหายอะไรเงี้ยครับซึ่งเขาก็มีข้องานวิจัยพิสูจน์นะว่า
อ่ะ
คนเราอ่ะทุกคนอ่ะมีภูมิคุ้มกันความผิดหวังในชีวิตอยู่
อืม
คืออย่างนี้คนเราจะมักพยายามจะหาเหตุผลมาเพื่อช่วยเยียวยาความเจ็บปวดนั้นไม่ว่าความเจ็บปวดนั้นอ่ะจะเป็นเรื่องไหนก็ตามอย่างเช่นว่าเราผิดหวังจากความรักเราก็จะพยายามหาเหตุผลว่า
อืม
เนี่ยดีขนาดนี้ทำไมยังไม่เอาอะไรเงี้ยประมาณนี้เข้าใจปะเราพยายามจะหาเหตุผลอะหลายๆอย่างคือเรามีภูมิคุ้มกันตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม อืม
สิ่งที่อยากจะพอยก็คือว่าถ้าสมมติเราอยากจะตัดสินใจทำอะไรอะครับบางทีอาจจะไม่ต้องกลัวมากเพราะว่าคุณมีภูมิคุ้มกันในตัวเองคุณแบบพยายามที่จะหาเหตุผลมาเพื่อรองรับการตัดสินใจครั้งนี้ได้อยู่แล้วสุดท้ายไม่ว่าคุณจะเจ็บหรือไม่เจ็บก็คือคุณจะหาเหตุผลมารองรับตรงนี้ได้พอเหตุผลมารองรับตรงนี้ได้คุณก็จะก้าวต่อไปในอนาคตได้ก็คือสิ่งที่เขาจะบอกก็คือว่าคุณสามารถที่จะก้าวผ่านจุดที่เจ็บปวดได้ครับต่อไปในอนาคตครับการลงทุนผิดพลาดอะไรเงี้ยกลไกของตลาดก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม <chuckles>
อย่างนี้ใช่ไหมถ้าตอนนั้นเราไม่ลงทุนไปก็อาจจะผิดหวังมากกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยครับค่าเงินเฟ้ออาจจะสูงกว่านี้อะไรเงี้ยครับคือทุกคนมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว
งั้นแสดงว่าเราก็ไออาการชาเนี่ยมันจะค่อยๆเหมือนตบเราไปทีละนิดใช่ไหมจนอีกทีจะรู้สึกว่าเราแบบห่วยเป็นคนห่วยอะไรอย่างงี้คือในนี้พยายามจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเราควรที่จะเลือกเจ็บไปเลยดีกว่าการที่ค่อยๆ
ใช่ครับ พอ ใช่ครับมีวันนั้น
ชา
น้องที่เขียนโปรแกรมแล้วก็พูดถึงโปรเจกต์ใหม่ที่ผมกำลังทำอะไรเงี้ยครับ ผมก็บอกว่าเนี่ยน้องทำไปเลยลุยเราก็บอกครับลุยครับอะไรเงี้ยแล้วผมก็บอกว่า
อืม
เจ็บแล้วจบยังดีกว่าจบแล้วไม่เจ็บอะไรเงี้ยครับ
เออ โอ้โหแต่ฟังแล้วมันดีนะพี่พอฟังอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเออถ้าเช่นนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทุกคนมีข้อแก้ตัวให้ตัวเองไม่ว่าจะกรณีใดๆที่เราสิ่งที่เราตัดสินใจดังนั้นก็ไม่ต้องคิดมากทำไปเหอะเนาะ
ใช่ ใช่ ผมก็จะพยายามบอกตัวเองนี่คือสิ่งที่ผมเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้นะก็คือว่ามีบางอย่างหลายๆครั้งที่ผมกลัวในการที่จะเริ่มต้นเพราะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอไม่เก่งพอทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับซึ่ง
อืม
หลังๆมาก็พยายามที่จะทำมากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมาแบบหาเหตุผลอ้างนู่นอ้างนี่ว่าแบบเฮ้ยหรือว่าไม่พร้อมว่าหรือว่าแบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับหลังๆมาก็แบบ opportunity มาถึงปุ๊บหรือว่าจังหวะมันได้ปุ๊บผมก็ลงมือทำทันทีเป็นเหมือนแบบ action ไปเลยไม่ต้องแบบมามัวแต่หาเหตุผลมารองรับว่าอะไรควรทำหรืออะไรไม่ควรทำพยายามจะเป็นแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้รู้สึกว่าจะมารู้สึกเสียดายภายหลังแต่มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดก็ได้นะผมไม่เชื่อว่าทุกการตัดสินใจที่ผมทำมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกแต่ว่าผมยังรู้สึกว่าได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำได้ลงมือทำอะไรบางอย่างยังดีกว่ารู้สึกว่าเนี่ย
อืม อืม อืม
วันนั้นที่อะไรเงี้ยครับถ้าอะไรเงี้ยคือแบบผมเกลียดคำว่าถ้ามากเลยนะถ้าวันนั้นอะไรเงี้ยครับคือจะเป็นความรู้สึกที่ ห่วยแตกมากถ้าต้องมานั่งคิดถึงแบบนั้น
อันนี้เราเคยได้ยินอย่างหนึ่งพี่อาจจะขอเสริมว่ากระบวนการตัดสินใจเนี่ยค่ะมันจะมีการตัดสินใจคือทุกวันเราต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วเนาะอาบน้ำแปรงฟันแต่เขาบอกในชีวิตเนี่ยมันจะมี big shot เข้ามาให้เราในการตัดสินใจและ
อืม
big shot นั้นน่ะมันจะเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยไม่ว่าจะเป็นทางบวกคือบวกเลยหรือลบลบเลยเช่น
อืม
big shot ที่คุณจะไปอย่างเช่นผอ.โรงเรียนวันนั้นเนาะที่แบบถือปืนเข้าไปนั่นคือ big shot ของเขาในทางลบใช่ป่ะ
เออ
แต่ชีวิตเรามันจะมีจังหวะเนี้ยแล้วเขาก็จะบอกเลยว่าเนี่ยมันคือผลจากกระบวนการตัดสินใจที่พลิกชีวิตจากคนธรรมดาให้กลายเป็นแบบขึ้นหรือลงเนี่ยก็อาจจะต้องให้ทุกท่านพิจารณา big shot ในชีวิตของท่าน
ก็เหมือนกับตอนที่ผมตัดสินใจไปเรียนเมืองนอกอ่ะนั่นก็คือ
เนี่ย
big shot ละ
หรืออีกอันเนี่ยน้องหมีในฐานะผู้อ่านด้วยเนาะช่วงที่พี่รถติดอยู่ที่เชียงใหม่
เออ
<laughs> แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีคนมาให้บริการอะไรแบบที่เราอยากจะทำนั่นคือ
ใช่
Big Shot ในการสร้าง Busy Rabbit มาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับ ทุกการตัดสินใจมันมีเหตุการณ์ที่ตามมาเสมอแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเราจะมีเหตุผลเราจะมีภูมิคุ้มกันรองรับต้องจำเอาไว้อย่างหนึ่งเลยก็คือว่าพอถึงบั้นปลายชีวิตอะคนเรามักจะเสียดายกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำไปแล้วมันมีนะเสียใจกับสิ่งที่ทำไปแล้วอย่างเช่นว่าแต่งงานกับคนที่ไม่ดีอะไรเงี้ยอ่ะโอเคก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดแต่ว่าจะเสียดาย
ค่ะ
กับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ที่จริงอยากจะฝากหนังสือเล่มนี้เนาะเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ดีมากอ่านมาแบบ2ชั่วโมงจบอะเขาเอาเคสต่างๆที่เป็นเคสงานวิจัยเหล่านี้มาพูดแล้วก็ย่อยให้ฟังได้แบบเรียบง่าย
เนี่ยก็ฝากหนังสือเล่มนี้สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังมากๆนะคะที่อยู่ติดตามในรอบสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ค่ะวันนี้นะคะน้องหมีและพี่โสพลต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ